แฮชแท็กแบมแบมแอ่วเชียงใหม่ครองเทรนด์หลังมีภาพหนุ่มฮอตแห่งวง ก็อตเซเว่นขึ้นเหนือ คนฮอตขึ้นเหนือแฮชแท็กแบมแบมแอ่วเชียงใหม่ครองเทรนด์ฮอตแค่ไหนถามใจดู เมื่อล่าสุดวันนี้มีภาพแบมแบมกันพิมุกภูวกุล สมาชิกชาวไทย แห่งบอยแบนด์วง ก็อตเซเว่นขึ้นเหนือไปถ่ายทำรายการที่จังหวัดเชียงใหม่ นั่นก็เลยทำให้แฮชแท็กแบมแบมแอ่วเชียงใหม่และ keyword แบมแบม in เชียงใหม่ ครองเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างร้อนแรง ไม่เพียงเท่านั้นจากโพสต์ที่แฟนคลับแชร์กันข่าวว่าใครได้เจอเจ้าหนูแบมตัวจริง ก็เป็นอันต้องมนต์ความหล่อ cool ผสม cute คนไหนยังไม่ได้เป็นแฟนคลับ หรืออาจจะไม่ได้ชอบหนุ่มหล่อ cute ก็มีอันต้องโดนตกไปตามๆกัน โดยนอกจากมาถ่ายทำผลงานแล้ว ไอดอลเคป๊อปสายกินคนนี้ไม่พลาด แวะลองทานเมนูเด็ดเมืองเหนืออย่างข้าวซอย ร้านดังเจ้าถิ่นเป็นที่เรียบร้อยด้วย โดยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาแบมแบม ก็มีความเคลื่อนไหวทางโซเชียล ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ภาพขณะกำลังยืนอยู่กลางแดดจ้า ในป่าใหญ่ทางอินสตาแกรม ขณะที่ทางทวิตเตอร์ก็มีโพสต์สุขสันต์วันเกิดให้กับเหล่าไอ ก็อตเซเว่นหรืออากาเซ่แฟนคลับวง ก็อตเซเว่นแล้ว แบบนี้จะไม่ให้แฟนๆ รักหลงยังไงไหว โดยสำหรับแบมแบมกันพิมุก เพิ่งได้ฉลอง birthday วันเกิดอายุครบ ยี่สิบหก ปี เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ